ไม่รอช้าคำถามแรกนะคะ เป็นสายมาจากทางบ้านรอสอบถามคุณหมออยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
จากคุณทิพย์ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณทิพย์
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะคุณทิพย์ค่ะ เชิญถามได้เลยค่ะ
หนูไปบีบตรงหัวนมอะค่ะมันมีน้ำออกนิดนึงอยากทราบว่ามันเป็นเพราะอะไรมันผิดปกติยังไงอะค่ะ
ค่ะ ประทานโทษคุณทิพย์อายุเท่าไหร่คะ มีลูกหรือยังคะ
อ่าตอนนี้สามสิบเจ็ดค่ะมีลูกได้แปดปีแล้วค่ะแปดขวบแล้ว
อ๋อแปดขวบคุณทิพย์คุมกำเนิดยังไงคะ
อืม
กินยาคุมค่ะ
อ๋อ กินยาคุมแล้วก็มันเป็นสองข้างหรือเป็นข้างเดียวคะคุณทิพย์
ตอนครั้งแรกที่หนูบีบดูเนี่ยมันมันเป็นข้างนึงก่อนแล้วหนูสงสัยก็อีกสองสามวันหนูลองบีบมันก็ออกนิดนึงอีกข้างนึงแต่ข้างอีกข้างนึงมันจะเป็นใสๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ แล้วมันมีอาการเจ็บปวดตึงเต้านมอะไรไหมคะคุณทิพย์
ค่ะ อ่าไม่มีค่ะไม่ไม่เจ็บไม่อะไร
คุณทิพย์ตอนนั้นให้ลูกดูดนมกินนมจากเต้าไหมคะ
ค่ะกินนมจากเต้าค่ะ
อ๋อค่ะ นานไหมคะ
ประมาณปีสองเดือนค่ะ
โอ้สุดยอดเลยนะคะ
ขวบกับสองเดือน
ค่ะดีจังเลย
ดีจังเลยค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วอาการน้ำออกจากหัวนม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำใสน้ำเหลืองน้ำแดงนะคะ น้ำเขียว
เขียวด้วย
อ่าใช่ ก็คือ
ค่ะ
เหี่ยว
เป็นหนองเป็นหนองเขียวๆนะคะ
แล้ว
คือทุกๆน้ำนะคะ
ก็ ทุกๆน้ำถือว่าเป็นอาการไม่ปกตินะคะ แต่สาเหตุนั้นเป็นได้ตั้งแต่มากไปถึงน้อย
ค่ะ
น้อยมาถึงมากนะคะ สาเหตุที่เกิดเจอได้บ่อยนะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นฤทธิ์ของฮอร์โมน เช่นเรารับประทานยาคุมกินหรือฉีดนะคะ และกระตุ้นหัวนม
ครับ
ถ้าเราไม่กระตุ้นก็ไม่ออก อันที่สองที่รองลงมาก็คือเป็นเนื้องอกของท่อน้ำนม อันนี้ส่วนใหญ่จะออกมาเป็นปนเลือดนะคะ อันที่สามก็คือมะเร็งหัวนม
อืม
นะคะ โอกาสเกิดน้อย อย่างไรก็ตามนะคะ คุณทิพย์ต้องไปพบแพทย์เพื่อตรวจดูว่ามันเป็นสามอาการนี้ไหม และอาการมากกว่านั้นอีกอันหนึ่งก็คือมีเนื้องอกต่อมใต้สมอง เนื้องอกต่อมใต้สมองเนี่ยเวลานมไหลมันไม่ต้องบีบมันไหลเลย
ครับ
นะคะ เพราะจะมีระดับฮอร์โมนโปรแลคตินสูง อันนี้คือประเด็นที่สี่ที่เกิดน้อย ระดับฮอร์โมนโปรแลคตินสูงเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ มีนมหลั่งออกมา แต่เป็นเนื้องอกที่ต่อมใต้สมองที่มันสร้าง ฮอร์โมนโปรแลคติน อันนี้ก็คือเจอน้อยแต่เจอเหมือนกัน
ครับ
แต่ถ้าคนที่เป็นเนื้องอกต่อมใต้สมองนั้นจะปวดหัวร่วมด้วย
อืม
และตามัวร่วมด้วย
ครับ
นะคะ ก็ต้องไปเจาะโปรแลคตินดู แต่นมที่ผิด
ค่ะ
เออ
ปกติเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ไม่ต้องบีบค่ะ มันไหลออกมาเลย
อืม
อืม
นะคะ ถ้าต้องบีบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเฉพาะที่ก็อย่างที่เรียนให้ทราบแล้วว่าฮอร์โมนสูงหน่อยและกระตุ้น
อ๋อ
กระตุ้นเอา
นะคะ
ไม่ไม่ไม่อยู่ในขั้นที่ว่าเป็นอันตรายอะไรใช่ไหมคะ
ทีนี้จะทราบต้องไปพบแพทย์นะคะ
ความน่าจะเป็นความน่าจะเป็น
สูตินรีแพทย์หรือหมออายุรกรรมก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ครับสบายใจได้นะครับขอบคุณนะครับที่โทรมา
ค่ะ ค่ะ
รักคืออะไร